ยังไม่ต้องถ่าย warm ก่อน
สตาร์ทเสร็จปุ๊บถอยหลัง
ยกตัวก่อนยกตัวก่อน
ยกตัว
ยกตัว ยกตัวกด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 ให้สุดเลยขึ้นให้สุดเลย ขึ้นให้สุดขึ้นให้สุดขึ้นให้สุดเลย โอเคปุ๊บล็อกดำนี่หัวดำเกียร์ว่างหัวดำ เกียร์ว่างเกียร์ว่าง ใส่เกียร์ว่างนี่เกียร์ว่างอยู่นี่เกียร์ว่างแล้วเกียร์ว่างปุ๊บเปิดหัวดำ หัวดำดำปล่อยเลย หัวดำนี่หัวดำอันนี้ หัวดำตัวนี้นั่นแหละหัวดำปล่อยเลยแล้วดันตัวแดง เนี่ยก็ดำแล้ว นี่ดำแล้วเราล็อกตัวแล้วปุ๊บจากนั้นหยุดตัวแดง เข้าเกียร์ถอยหลัง ปึ๊บ แล้วเดินหน้าไม่เหรอ ถอยหลังตบบน ยกตัวแดงปึ๊บลงก็ถอย เราถอยอย่างเดียวเพราะว่ามันจะไม่ดำบีบเลี้ยวมาบีบเลี้ยว บีบเลี้ยวเลี้ยวมาเดี๋ยวขับมาขับให้รู้ว่าเดินหน้าแล้วดำได้ โอเคปุ๊บหยุดเข้าเกียร์เดินหน้าแล้วก็เข้าหัวดำ หยุดเข้าเกียร์เดินหน้าเบอร์70นี่70ลงมากดลงมาปุ๊บแล้วเดินหน้า ปุ๊บหัวมันก็ดำไปอันนี้คือยกตัวลอยเพราะเราล็อกความสูง แต่ถ้าเราลงนาปุ๊บเรากดลงต่ำเลยAP 20อีกคันหนึ่งพร้อมจะส่งแล้วนะครับลูกค้าตอนนี้รีวิวให้แล้วนะครับผม นะ เรียบร้อยนะครับก็ตัวหัวเหลืองนี้เป็นน้ำมันเกียร์เบอร์90นะครับผมอันนี้เป็นปั๊มแยกน้ำมันต้องน้ำมันเต็มนะไม่งั้นไม่ลงนะครับผมถ้าเป็นตัวนี้หัวดำนี่ตัวนี้จะเป็นเติมน้ำมันเกียร์เบอร์90เหมือนกันนะครับผม นะโอเคนี่คือสตาร์ทนะครับตัวนี้เป็นตัวเกียร์นะครับดูตามลักษณะตรงนี้นะครับเกียร์ว่างอยู่ตรงกลางนะครับผมวิ่งไปวิ่งมาว่างก็คือเนี่ยว่างหมดเลยนะครับว่างหมดเลยนะครับ นะถ้ากดเดินหน้านี้เนี่ยอันนี้ถอยหลังอันนี้เดินหน้านะครับ โอเคตัวนี้เป็นตัวยกล็อกลงอันนี้ยกดำนะครับ สวิตช์เปิดปิดเครื่องตัวโช้คตัวเดินนะครับ UFO คือลักษณะของการเอียงให้ตัวอันนี้คือความลึกของก้าวนะครับ ความกอเล็กกอใหญ่นะครับผมอันนี้ตัวลึกนะครับอันนี้ตัวหนึ่งนะครับผม โอเคเรียบร้อยจบ